วันนี้พี่เอกจะไปที่สนามบินซากุระแล้วพี่ฝน
สนามบินซากุระเออพี่เอกจะเดินทางไปไหนอ่ะ
ไม่ได้เดินทางไปไหน แต่เขาประกาศรับสมัครพนักงานใหม่
ประกาศรับสมัครพนักงานเหรอ
นะ ประกาศรับสมัครพนักงานทำไมอะที่สนามบินน่ะ
อ๋อเออใช่จริงด้วยได้ข่าวมาเหมือนกันถ้าอย่างนั้นแล้วก็
ยังไงเหรอพี่ฝน
ไปสมัครด้วยคน
ก็ดีสิ ถ้าอย่างนั้นเราก็เราไปสมัครพร้อมกันเลย
ใช่เป็นความคิดที่ดีมากเลยเวลาที่เรานั่งเครื่องบินไปใช่ไหมแล้วก็จะได้ไปเที่ยวพร้อมกันหมดเลย
ใช่ ถ้าเราได้นั่งเครื่องบินไปต่างประเทศแล้วก็เราจะได้แวะเที่ยวที่ต่างประเทศสักพักหนึ่งด้วยนะ
นั่นไงว้าวสนามบินใหญ่โตมากเลยพวกเรา
ทำไมสนามบินถึงใหญ่โตกว่าแต่ก่อนอีกล่ะเนี่ย
เขาพัฒนาไง
ว่าแต่ว่าใครเป็นเจ้าของสนามบินกันน่ะ
ไม่รู้
ฉันว่าฉันรู้นะ
ไปจอดดีๆหน่อยน่าเกรงใจเขา
เอาละ เดี๋ยวจะจอดตรงนี้นะพี่ฝน
ว้าวสนามบินกว้างขวางมากเลย
โบอย่าเพิ่งวิ่งไปรอด้วย
โบ้รอเดี๋ยว
บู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 
ทำไงดีโบ้วิ่งเข้าไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก อย่างมากก็วิ่งไปได้แค่หน้าประตูเท่านั้นแหละ
งานตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
พี่ฝนจะสมัครให้ได้อย่างแน่นอน
อืม พี่เอกอยากสมัครเป็นนักบินน่ะนะ
งานพี่ฝนเป็นแอร์โฮสเตส
ก็ดีเลย แต่ว่าเราจะได้ไปเครื่องลำเดียวกันหรือเปล่า
ไม่รู้แฮะ
เอาละ มีบันไดขึ้นทั้งสองฝั่งเนี่ย
กว้างขวางมากเลย
หืม นั่นใครอ่ะพี่ฝน
ไหนอ่ะ
ข้างบนนั่นน่ะ
ไหนยังมองไม่เห็นอะไรเลย
นั่นไง
นั่นอาจารย์ม่าเหมียวนี่นะ
เขามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
วันนี้เขาใส่ชุดสุดชุดใหม่ด้วยแฮะ
สวัสดีครับอาจารย์มะเหมียว
อ๋อสวัสดีสวัสดียินดีต้อนรับอ่ะพวกนายวันนี้จะเดินทางไปไหนหรือเปล่าม่าเหมียว
เปล่าครับ พวกเรามาสมัครงานตามที่ประกาศเอาไว้อะ
อ๋อสมัครงานอย่างนั้นเหรอก็ดีเลยนะฉันเพิ่งสั่งเครื่องบินมาเพิ่มอีกสิบลำ
โอ้โห นี่ตกลงเป็นสนามบินของอาจารย์เหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วสนามบินของฉันเองสนามบินซากุระของอาจารย์มะเหมียว
แล้วนี่อาจารย์มะเหมียวจะพาพวกเราไปที่ไหนล่ะครับ
ก็นายจะมาสมัครงานฉันก็พาไปที่ออฟฟิศไง
อ๋อ ที่ออฟฟิศเหรอครับ ว่าแต่ว่าออฟฟิศนี่อยู่ชั้นบนเลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วมะเหมียว
อืม อาจารย์เดินใจเย็นๆก่อนนะครับ
รีบมาได้แล้วนะมะเหมียวเพราะว่าเดี๋ยวฉันจะต้องออกเดินทางไปซื้อเครื่องบินอีกร้อยลำ
โอ้โห นี่ตกลงจะเปิดสนามบินหรือจะทำอะไรกันแน่ครับเนี่ย
เปิดสนามบินให้ทั่วเมืองซากุระเลย
โอ้โห เอาละ พร้อมแล้วครับอาจารย์
ถ้าพร้อมแล้วก็ดีแล้วล่ะมะเหมียว
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีตอนนี้มี มีพนักงานมาสมัครงานเพิ่มแล้วนะมะเหมียว
ถ้าอย่างนั้นเราต้องสัมภาษณ์แล้วนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับมะเหมียว
ว่าแต่ว่าสองคนนั่นคือใครครับ
ก็สองคนเดิมแล้วมะเหมียว
อ๋อขอโทษทีครับโทษทีผมมัวแต่ก้มหน้าก้มตาดูใบสมัครนะครับ
โอ้โหอาจารย์มะเหมียวเขาดูท่าทาง น่าจะต้องคุยกับพวกเรานานชะมัดเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นก็สัมภาษณ์ได้เลยนะครับอาจารย์มะเหมียวว่าแต่ว่าจะสัมภาษณ์พวกเราเรื่องอะไรอ่ะ
นายขับเครื่องบินเป็นหรือเปล่ามะเหมียว
ผมขับได้หมดครับทั้งรถจักรยานเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์รถยนต์รถไถรถตัก ได้หมดเลย
จริงแล้วครับมะเหมียว
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันตัดสินใจแล้วแล้วมะเหมียว
อะไรครับอาจารย์
ฉันพูดเร็วไปหน่อย
อา อาจารย์กระโดดมายืนตรงนี้ทำไมอะครับ
ฉันตัดสินใจแล้วฉันรับนายมะเหมียว
หมายความว่าไงรับเลยเหรอ
ใช่แล้วแล้วมะเหมียวฉันรีบไป
ไม่ทดสอบก่อนแล้วครับว่าเขาขับได้หรือเปล่า
จะต้องทดสอบด้วยแล้วมะเหมียว
ปกติต้องทดสอบนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตามฉันมาเลยแล้วกันมะเหมียว
โบไปไหนมาเนี่ยโบโบ
มาทางนี้เร็วๆหน่อยเดี๋ยวฉันจะต้องไปซื้อเครื่องบินอีกสามสิบลำ
เดี๋ยวก่อนนะครับเมื่อกี้บอกร้อยตอนนี้ทำไมเหลือสามสิบอ่ะ
สามสิบบวกหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยสามสิบบวกอีกสิบตอนแรกก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบลำ
โอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ฝนมาจากไหน
พี่ฝนกระโดดลงมา
เดี๋ยวอันนั้นมันเฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่เหรอครับอาจารย์
ก็ใช่ไงเดี๋ยวฉันจะทดสอบความสามารถของนายก่อนถ้านายสามารถขับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ได้ล่ะก็รับรองได้เลยเครื่องบินทั้งหมดของฉันฉันจะมอบหน้าที่มอบหมายให้กับพวกนายเอง
ผมก็ขับ <laughs> ผมก็ขับได้แค่ครั้งละลำเท่านั้นแหละครับ
มาเหมียว มา ขึ้นเครื่องบินเถอะมาเหมียว
อืม เอาละถ้าเป็นแค่เฮลิคอปเตอร์แล้วก็สบายๆอยู่แล้ว
สบายแน่นะมาเหมียวเจอได้เลยมาเหมียว
แน่นอนสิครับก็ผมขับอยู่ทุกวันนะ เอาละ เดี๋ยวจะขับเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปนะครับ ขั้นแรกก็สตาร์ท แล้วก็ดึงคันโยกขึ้นแค่นี้ก็ลอยขึ้นมาแล้ว
โอ้โหนายพวกเราพี่เอกขับเฮลิคอปเตอร์เป็นด้วย
พี่ฝนจะตื่นเต้นทำไมอ่ะเมื่อวานก็เพิ่งจะขับไปรับมาไม่ใช่เหรอ
ไปรับที่ไหนมา
ไปรับคนมาส่งที่โรงพยาบาลไงเราก็ทำแบบนั้นอยู่ประจำอยู่แล้ว
อ๋อเออใช่จริงด้วยขับเฮลิคอปเตอร์ที่โรงพยาบาลบ่อย
ใช่แล้วนี่ก็เฮลิคอปเตอร์ที่โรงพยาบาลเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> จริงเหรอ
จริงนี่คือเฮลิคอปเตอร์ของโรงพยาบาลเราไง
อ๋อถ้าอย่างนั้นสบายเลย
นี่ผมวนให้ดูรอบหนึ่งอาจารย์เป็นไงบ้างอะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้ฉันใช้สัญญาณคลื่นวิทยุกระจายเสียงที่สามารถรับส่งวิทยุสื่อสารกันบนเฮลิคอปเตอร์ได้มาเหมียว
แล้วยังไงต่อครับ
ขับลงมาได้แล้วมาเหมียว
เอาเอาแค่นี้พอแล้วเหรอ
พอแล้วมาเหมียว
โอ้ผมว่าจะตีลังกาโชว์สักหน่อยนะครับเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวตอนนี้ฉันจะต้องขับไปซื้อเฮลิคอปเตอร์อีกสองร้อยลำมาเหมียว
ตกลงนี่อาจารย์ทำธุรกิจอะไรกันแน่ครับ
สองร้อยลำที่ฉันบอกไปนั่นของเล่นมาเหมียว
อ้าวตกลงที่ไปซื้อนี่คือของเล่น
ใช่แล้วเดี๋ยวฉันจะไปเปิดธุรกิจใหม่เปิดร้านขายของเล่นต่อมาเหมียว
โอเคโอเคเราอาจจะได้เห็นในคลิปของพี่ฝนเร็วๆนี้นะทุกคน
มาแล้วค่ะมาเหมียวรีบลงมามาเหมียว
เอาละงั้นเดี๋ยวผมจะลงไปจอดแล้วนะครับรอสักครู่หนึ่ง จอดตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้มีร่มไม้พอดีเลย
จอดจอดจอดได้เลยมะเหมียวเอาล่ะนะตอนนี้ถึงเวลาตัดสินใจแล้วมะเหมียว
เป็นยังไงมั่งครับอาจารย์
ฉันตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
ฉันรับพวกนาย
แล้วขับได้ตอนไหนครับ
ขับได้เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมาได้เลยมะเหมียว
ให้กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมาขับได้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะมะเหมียวเยี่ยมยอดมากเลยฉันไม่เคยเห็นใครขับเฮลิคอปเตอร์วนไปวนมาได้อย่างนายเลยมะเหมียว
ผมมีความรู้สึกว่าอาจารย์แค่ต้องการพนักงานขับเครื่องบินอย่างเร่งด่วนเท่านั้นเองนะครับ
หรือว่าเขาต้องการจะไปซื้อของเล่นมาเปิดร้านขายของต่อ
น่าจะใช่อะนะ แล้วนี่ชุด โอ้โห
ชุดอย่างเท่เลยพวกเรา
นี่เราขับเครื่องบินกันจริงๆเหรอเนี่ย
พี่ฝนไม่ได้ขับ
แต่พี่ฝนเป็นแอร์โฮสเตสไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
อืม งั้นก็รีบไปกันดีกว่าพี่ฝน
มาแล้วค่ะพ่อ
บูบูบู
ตอนนี้เราจะได้ขับเครื่องบินของจริงแล้วอยากจะรู้จังเลยว่าไฟล์แรกนี่เราจะบินไปไหนกันนะ
บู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 
โบว่าไงพวกปิ๊ก
เจ้าโบบอกว่าที่ต่างประเทศเนี่ยมีไก่ทอดให้กินไหม
ไก่ทอดมีทุกประเทศเลยโบ
ไม่เห็นจะต้องถามเลยโบ
เดี๋ยวประเทศเราก็มี
ประเทศเราก็มี ต่างประเทศก็ต้องมีอยู่แล้ว
ใช่
บู
ไม่เป็นไรโบถ้าประเทศไหนไม่มีนะเดี๋ยวฉันน่ะจะทำข้าวคลุกปลาทูให้นายกินเอง
บู
บุ๊กบิ๊กโบว่าไง
เจ้าโบบอกว่าไม่ชอบข้าวคลุกปลาทูสักเท่าไหร่ แต่ชอบไก่ทอดมากกว่า
งั้นตอนนี้ฉันตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่าอะไรพี่ฝน
ตอนนี้เราจะต้องรีบไป
เอ่อ ก่อนอื่นนี่เราจะต้องไป เขาเรียกว่าอะไรนะ จุดรับผู้โดยสาร
ผู้โดยสาร
อยู่ตรงไหนกันล่ะ
นี่สามัคคีกันมากเลย
สามัคคีกันมากเลย โอ้โห ผู้โดยสารเต็มเลย
เมื่อไหร่เครื่องบินจะออกสักทีคะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ เหลือแค่ห้านาทีเองนี่นา
เดี๋ยวก่อนนะคะนั่นนั่นอาจารย์มะเหมียวนี่นาค่ะ
อ้าว อาจารย์มะเหมียว ผมกลับมาแล้วครับ
ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกคนด้วยนะครับสายการบินแห่งเมืองซากุระของอาจารย์มะเหมียวเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการวันแรกแล้วล่ะครับ
แล้วผมก็เป็นคนขับเครื่องบินให้ทุกคนเองนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับนี่คือนักบินของเรานักบินกิตติมศักดิ์นะครับเนี่ยนักบินคนแรกแห่งสายการบินนี้นะครับมะเหมียว
ถ้าอย่างนั้นผมไปเตรียมเครื่องก่อนนะครับอาจารย์
เดี๋ยวก่อนนี่เรานี่เราเป็นพนักงานคนแรกเลยเหรอ
น่าจะใช่นะพี่ฝน พี่ฝนเตรียมผู้โดยสารเนี่ยนะ เดี๋ยวเพจจะเตรียมเครื่องบินก่อน
พี่ฝนจะต้องนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะพาคุณผู้โดยสารทั้งหมดขึ้นไปบนเครื่องบินให้อย่างปลอดภัยค่ะ
พี่ฝน อาจารย์มะเหมียวให้รายชื่อมาแล้วว่ามีใครบ้างที่นั่งตรงไหนอ่ะ
ได้เลยได้เลยเข้าใจแล้ว
เอาละก่อนอื่นจะต้องตั้งเส้นทางแบบออโต้ไพลอตหรือว่าบินอัตโนมัติไว้เผื่อด้วย แล้วก็เช็คอุปกรณ์ทุกอย่างให้เรียบร้อย เปิดเรดาร์นำทาง จากนั้นก็สตาร์ทเครื่องยนต์ได้ พี่ฝน
ฮะ
พาผู้โดยสารขึ้นมาได้เลย
ตอนนี้ขณะนี้นะคะท่านผู้โดยสารทุกท่าน สายการบินซากุระแอร์พอร์ตของเรา พร้อมที่จะพาทุกท่าน ขึ้นไปบนเครื่องบินแล้วล่ะค่ะ
นั่นใครอะครับเนี่ย
เดี๋ยวจำไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเราก็ตัดสินใจแล้วค่ะ
ตัดสินใจอะไรครับ
คือว่าตอนนี้เครื่องบินซากุระสายการบินของเรา พร้อมที่จะพาทุกคนเดินทางแล้วค่ะ
เราจะได้เดินทางไปต่างประเทศแล้วนะครับเนี่ย
ต้องเป็นเสียงแบบนี้นะคะ ถึงจะคุ้นเคย
ใช่แล้วล่ะครับ ว่าแต่ว่าไปกันหรือยังล่ะครับ
ไปกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วครับแย่แล้วล่ะครับ สายการบินที่ผมจะไปนะครับ อยู่ประตูไหนผมไปไม่ถูกนะครับ
เชิญทางนี้ได้เลยนะคะ ทุกท่านเชิญทางนี้เลยค่ะ
ดูวุ่นวายจังเลยพี่ฝนพาผู้โดยสารส่วนใหญ่ขึ้นไปก่อนเถอะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ทุกคนคะ เดี๋ยวตามแอร์โฮสเตสมาก็แล้วกันนะคะ
คุณแอร์โฮสเตสครับรอสักครู่นะครับ
เดินตามเข้าแถวมาได้เลยค่ะ
ทำยังไงล่ะครับ ผมไปไม่ถูกนะครับ สายการบินที่ผมจะไปนะครับ ประตูไหนครับ
ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ คือว่าสายการบินของเราเนี่ยนะคะ ตอนนี้มีเครื่องบินแค่ลำเดียว แล้วตอนนี้ฉันก็เป็นแอร์โฮสเตสแค่คนเดียวที่อยู่ในสายการบินนี้ ตามฉันมาได้เลยค่ะ
เอาได้ครับคุณตำรวจ
ไม่ใช่คุณตำรวจ ฉันคือแอร์โฮสเตสค่ะ
ให้ตามไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ตามมาทางนี้เลยนะครับ ผู้โดยสารทุกคนตามแอร์โฮสเตสมาเลยนะครับ
เชิญทางนี้ค่ะ เราจะขึ้นบันไดฝั่งนี้ไป
ไปบันไดฝั่งนี้แล้วเราจะขึ้นเครื่องบินได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวตามมาได้เลยนะคะ ทุกคนจะต้องเข้าแถวแล้วก็ขึ้นบันไดไปนะคะ
เหลืออีกแค่สองนาทีเครื่องก็จะ take off ขึ้นแล้วนะครับผม
เชิญทุกท่านตามมาได้เลยนะคะ
พวกเราตามคุณแอร์โฮสเตสไปเร็วเข้า
วันนี้เราจะได้เดินทางไปต่างประเทศแล้วดีใจจังเลยนะคะ
ผมรอมาต้องนานเลยนะครับ กว่าสนามบินจะเปิดเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะ ฉันก็รอมาตั้งนานเหมือนกันค่ะ
นั่นไงครับทางเข้าผมเห็นแล้วครับ
ทางนี้นะคะจะเป็นทางขึ้นไปบนเครื่องบินค่ะ เชิญทุกท่านนั่งประจำที่ได้เลยค่ะ
เครื่องบินดูหรูหรามากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เครื่องบินใหม่มากเลย ตอนนี้ทุกท่านเชิญนั่งประจำที่ได้แล้วนะคะ
พี่ฝนได้เวลาสาธิตอุปกรณ์จำเป็นแล้ว
จริงเหรอ
นั่นน่ะที่ถืออยู่
อันนี้คืออะไร
เขาเรียกว่าพลุไฟครับ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือกล่องข้าวปิ่นโตมีไว้เวลาจำเป็นนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นทุกท่านเข้าใจเรียบร้อยแล้ว คาดเข็มขัดด้วยค่ะ
ส่วนหนังสือสวดมนต์อยู่ใต้เบาะนะครับ
เดี๋ยวก่อน ถ้าอย่างนั้นทุกท่าน เชิญนั่งให้เรียบร้อยแล้วก็คาดเข็มขัดด้วยนะคะ
เอาละครับ ออกเครื่องบินได้แล้วนะครับ
Next station
เดี๋ยวก่อนพี่ฝน
ฮะฮะ
เหมือนจะมีผู้โดยสารยังไม่ได้มาขึ้นเครื่องอีกสองคนน่ะ
พี่จอร์จรอมานีด้วยค่ะ
เร็วเข้าน้องมานีเราเราสายแล้วทำไงดี
ยังมีเวลาเหลืออีกครึ่งวินาทีค่ะ
ครึ่งวินาทีที่ไหนครึ่งนาทีต่างหากว่าแต่ว่าจะทำยังไงดีเครื่องบินออกไปแล้วหรือยังเนี่ย
เครื่องบินยังไม่ออกนะคะน้องมานีมองเห็นอยู่ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าประตูโดยสารถูกปิดแล้วนี่นา
เราจะทำยังไงคะ
เออเราคงไม่ได้ไปต่างประเทศแล้วแน่นอน
ผู้โดยสารอีกสองท่านอยู่ไหนอ้าวเดี๋ยวก่อนจอร์จกับมานีเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับพวกเรากำลังจะมาขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศแต่ว่าประตูปิดแล้ว
ประตูตอนนี้กำลังรอผู้โดยสารอยู่อีกสองท่านถ้าเป็นจอยกับมานีแล้วก็ตามพี่มานะจ๊ะ
จริงหรือเปล่าครับพี่ฝน
ใช่แล้วล่ะค่ะตามพี่มาได้เลย
ไปกันเร็วมานี
อ๋อจริงเหรอคะเนี่ยเรายังได้ขึ้นเครื่องบินอยู่
นึกว่าจะไม่ได้ไปซะแล้ว
มาเลยมาเลยมาแล้วค่ะตามพี่มา
ขอบคุณนะครับพี่ฝน
ทางนี้จ้ะทางนี้
เอาละเมื่อผู้โดยสารมาพร้อมแล้วเราก็จะออกบินเลยนะครับ